สบายดีพี่น้อง อู้ มาพ้อกันตอนสวย กินข้าวกับมะม่วง มันบ่ มันร้อนหลาย มันเธอ ผู้ใดเคยเป็นมันร้อนร้อนแล้วอิหยังก็บ่อยาก เขาบอกให้กินข้าวกินหยังก็ มันร้อน มันร้อน กินข้าวกินหยังก็ยากเนาะ มันร้อนอะนะ ก็เลยอะ กินแนวแบบ เออ มะม่วงกับข้าวซะ มันหวานหวานกับอันนี้มันก็คือสิ รอดอยู่ ได้ได้ มันบ่แม่นรอดอยู่ มันได้อะ เออ มันอากาศมันร้อนอะ ร้อนเหลือเกิน ร้อนแบบร้อน สามสี่สามห้า my god อืม ความบริพารออกมาเห็น อืม แต่ความมะม่วงที่มันหวานมันเย็นอะ อืม มันก็โอเค มันดี มันดี มันได้ แต่ว่าเขาเอาอันนั้นมา อันนั้นนำ <laughs> เขาเอาอันนั้นมาใส่นำ ช่วยชีวิตฉันมาก มาก็ อืม เย็น โอ้ย น้ำ น้ำฝนตกแต่เมื่อยังไม่ได้ออกอยู่ มันร้อนอยู่นะ แต่ว่าลมมันมา มันก็เออ รอดตาย มันลม มันลม มันลมอยู่ อืม กะ ดีกว่ามันอึ้งตึ้ง อึ้งนึ่งอยู่หั้นนะคะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งซุมเจ้า อากาศร้อนร้อน คือสิบ่เจ็บท้องบ่ลงท้องเด้บ่ บ่ดอกเนาะ มะม่วงกับข้าวแหม อืม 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 ลมมาไม่แฮง เห็นลมมา อยู่ในเรือนบ่ได้แล้ว มันหาหลิ้นอยู่นอก มันใจอยากนอนหลิ้นอยู่ตรงนี้ไปนะ นอนหลิ้นอยู่นี่ซะบ่ ปกติอ้ายกับเอื้อยเวลาเพิ่นอยู่อะ เพิ่นจะไปอยู่หลังบ้านเลย ไกลๆพู้น ตูบหลังบ้านไผเห็น ไกลโพด บ่เห็นดอก อืม เพิ่นจะไปนอนไปนั่งหลิ้นอยู่พู้น ถ้าฉันมีฉันก็อยากไปอยู่เดะ ฉันอยู่ผู้เดียวฉันบ่ได้ไปดอก เวลาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเวลามันร้อนร้อนหลายๆอะ มันบ่มีมาอยู่ โอ๊ย เย็น มันบ่มีมันอยู่แล้วพาลูกหลานอะมาหลิ้นแถวเนี้ย หลิ้นอยู่หลังบ้าน หลังบ้านเดี๋ยวนี้มันบ่มีต้นไม้แล้ว คือสิร้อน แต่ก่อนมันสิมีต้นไม้ร่มใหญ่ๆต้นขี้เหล็กอะ อืม เย็น พี่น้อง อากาศดีมาก มันร้อนแต่มันลมมันก็เลยเป็นอากาศดีมาก ของกินกะ อ่า หวานๆ <laughs> คอยเลเวลคนเฒ่า กินกับอิหยังกะ กินกับของหวานก็แล้วว่าซั่น อื้อ อัพเลเวลขึ้น แบบผู้เฒ่าเพิ่นสมัยก่อนเพิ่นจะกินอัน ข้าวกับหมากแตง ข้าวกับหมากโม ข้าวกับมะขามแม่นบ่ อันนี้กินข้าวแต่กับมะขามได้กับมะม่วง <laughs> อันอื่นยังบ่เคย อืม เลเวลยังบ่ฮอด เธอมันมีแฮงอะไรเธอมันมีแฮง ผู้ใดอากาศร้อนๆอะ แล้วมันรู้สึกเบื่ออาหารอะลองเอาไอ้นี้ไป มะม่วงสุก ข้าว แล้วก็น้ำกะทิต้มใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง บ่ได้เค็ม บ่ได้เฮ็ดหวานดอก บ่ได้เฮ็ดเข้มข้นขนาดนั้น <laughs> เย็นๆหวานๆลมด้วย อืม อยากให้พี่น้องชิมเด้ มากินนำกันพี่น้อง อืม กินแซ่บขนาดนี้ บ่อ้วนได้จั่งใด อืม อืม ไปก่อนไปก่อน มันคลิปยาวโพด หรือเราจะกินจนจบเลยคะ อืม ความจริงนะ กินแต่มะม่วงก็อืม โอเคแล้ว แต่เรากินใส่ข้าวนำ อืม อิ่มด้วย อร่อยด้วย